เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยกบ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 พี่น้องเจอกบเจอกบแน่
บ่เหลือ
บ่เหลือพี่น้องเลยเพิ่นว่าบ่เหลือว่าซั่นกบน้อยบ่เหลือบ่เหลือบ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่ได้
มันสิฆ่าแฮหรือบ่ฆ่านี่กบนะโอ้บ่ทันมันซ้ำ
บ่ทันพี่น้องเลยกบไปไวก่อนโอ้บ่อนน้ำไหลโพ
อืมมันนำได้ถึงไปแล้ว ขึ้นนะโอ้หอยเห็นบ่
อืม
นี่ไหนนะ
หอยหอยพี่น้องเลยผมเอาหอยก่อนอ๊บ
ปลาปลา
มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้ปลาจากตัวนะรอบนี้มีแต่หอยเด้ปลา
ใส่
เด้เด้ปลาเข็งปลาเข็ง
เพียงว่าโอ้แต่ตัวหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวตัวหนึงพี่น้องมือไม้หัดถ่ายรูปเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันถนัดภาพก็อาจจะบ่บ่งามปานใด เมื่อมื้อแลงนี่เมียหอมแก้มซ้ายแก้มขวาแล้ว เพิ่นว่า ได้ทั้งปลากินข้าวสวยแล้วก็ได้ปลาเมื่อเมียกินว่าซั่น
อยู่กลาง
มาป่นสู่เมีย แล้วเรามีโอกาสได้สูงพี่น้องตัวนี้
นี่ติดอะไรปลาเห็นปะ
แหมติดแล้วนี่ๆๆเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นปลาบ่ โอ้สองโตเด้ฮะ อืม โอ้ยไปแล้วตัวน่ะ ไปก่อน
นี่
ตัวหนึ่งออกพี่น้อง ได้สอง ตัวที่สามมันออก
หอย
เจเรียบนี่มาเลี้ยงงัวแถวนี้บ่
โอ้ย แห้งโพดจะแห้งโพด กายจุดมัน ตาย